รีวิวรีวิวไอติมไอติมไข่แข็ง
อุ๊ย เป็น อื้อ
ไอติมไข่แข็ง
เป็นไอติมไข่แข็งค่ะสำหรับผู้ใดมักไข่เนาะค่ะแล้วก็
ไอติมไข่แข็ง
ไอเข็มยังต้องหัวไอติมไข่แข็ง
ไข่แข็งค่ะเอาไปแช่ตู้เย็น
เขาคือบอกว่า สังเกตเบิ่งมันสิแข็งแต่ไข่เด้อันนี้
ฮะ แม่นค่ะอย่าไปสนใจเถอะค่ะนี่อันนี้เดี๋ยว
อ๋อระวังเปื้อนปากมีทิชชู่ทิชชู่มาเช็ด
มีมีที่จุในห้องน้ำมีอยู่
อ๋ออ๋อเอาอันนี้คืออย่างไร
อันนี้คือ
เหมือนกันเหมือนกันแต่ว่าท็อป
คือกันเลยค่ะ
โอ้อันนี้ท่อง อันนี้ท่อง ฝอยทองฝอยทอง
ฝอยทองใช่
อันนี้นี่นี่ของสิ่งนี้นี่เขาสามารถใส่ในกระเป๋าได้นำนะคะ
เอาบ่ได้มันสีเปื้อน
โอ้ย
เอาบ่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโชคชัยไอศครีมกะทิสดโชคชัยสี่
แม่นค่ะอยู่โศกซีซี
เออ ซิมซิมซิมเพิ่นเบิ่งคำหนึ่งซิมเพิ่นเบิ่งคำหนึ่ง
อ่ะซีมซีม
คนๆแล้วก็ซิมเบิ่ง
อืมบ่คน
เอามันจะเป็นคนต่อ
เดี๋ยวก่อน
ยังเอาถ้วนไอติมมาเลย
ให้ซิมไอติมแม่ซิมบุญบอกพร้าวอ๋อเออลืมอันนี้บอกนี่สองถ้วยสุดท้ายสองถ้วยสุดท้ายของร้านนะเนี่ย
อืม สองถ้วยสุดท้ายค่ะ
เอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
บอกเลยว่ารสชาตินี่
ซิมเธอซิมดูเธอซิมดู
หวานแห้งหมายถึงอิหยังนี่
หมายถึงความรักแต่ความรักหวานจักรู
ปีโป้เนี่ยครับบานหนูหนูกินปีโป้แม่น
อืม
เสียไอ
เสื้อไอเป็นไงตอนไหนฉันจะได้กินแอดบีเลี้ยวเบิ้งอะไร
เดี๋ยวให้หลังจากนี้ก็ให้พี่ๆกินก่อนเนาะค่ะนะ
แซ่บ
มาใช่ป่ะไอ้เขียดกินแม่ถ้วยนึงนะเอาบ่
อืมกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
อิหยังคะพี่ๆเราแบบเป็นกันเองแฮะ
ทำไมต้องส่งเสียงสองก่อน
โอ๊ย
โอ๊ย
หนูบ่ฮู้คือกันค่ะ
โอ้ย คือแบบอายุซื้อกับเสียงสองถึงมาก
เอามาใส่นี่ บ่ได้
อุ้ย
นั่งซื้อ
ฉันฉันมากัดหนาวจากมืออยู่หนาวเล่นมาเพื่อน
ของเออ
เออเขากินสองคน
แมนฉัน
เนี่ยฉันกินอะไร
คนละคนบ่เพราะว่าข่อยใส่แว่นกับบ่ใส่แว่นเนี่ยต่างกันคักเพิ่นว่า
นี่เหรอ
เห็นแล้วหิวเลยจ้าจากเยอรมันมาค่ะต้องมาลองซิมอยู่ร้านอยู่ที่ร้านโศกไส้เอียงก่อน
เนี่ย
ถูกใส่ซี
โจ๊กโจ๊กไทยสี่ไอศครีมกะทิสด
แมนค่ะฟังแอดมินเลยค่ะ
แม่นครับอยู่ข้างถนนเด้อครับเด้ออยู่ข้างถนน
ข้างๆร้าน
อยู่ริมถนนเลย
ข้างๆร้านลาบซัดดำ
แซ่บ
เอียงก่อนค่ะ
อร่อย
ข้างๆร้านลาบซัดซัดดำ
ข้างร้านสะเดา
เอียงสัตว์ดำ
ข้างๆร้านลาบซัดด
ร้านลาบซัดดำ
เออฮะละ
รีวิวด้วยรีวิวด้วย
เอียงก็ค่ะมากระเป๋าหนูบ่เดี๋ยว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 
นี่เขาเปิดเลยว่า
เป็นตามักคักกระเป๋า
ร้านใดอยากเขาอยากให้เขาไปรีวิว
แม่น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 
ซูให้ เออซูนี่แปลว่าหมูวะค่ะหมู
ถ้าแม่น
หมูหมูค่ะหมู
อ่าคือจังแบบสิเป็นแบบ
คิดถึงจังเลยคิดถึงทุกคนเลยเลยค่ะ
อิหยังก็ อ่าบาร์บีคิวพลาซ่าจังซี่ก็
อันนี้เป็น
บ่บ่เอาค่ารีวิวกันนะครับเอาคอยแค่
ไอศครีม
ให้เขากิน
แบบอาหารฟรีเนาะแบบเต็มที่ไม่อั้นจังซี่ข่อยรับรองว่า
เออ
เขาขี่รถดัง
ข่อยรับรองว่าทำมันจะอันถ้าบาร์บีคิวแบบเอิ้นข่อยไปจังซี่เนาะรับรองว่า
เขาใส่ในกระเป๋า
บ่ได้อ่ะเบิ้งเบิ้งน้องเจ้าของเนี่ย
บ่ค่ะ
น้องหยัง เอา
พยันเมาเลยบอ
ฮะ
ไม่ฉันเมาในไรนี่เลยบอ
ว่ามาอย่าง
ห่วย ยาแล้วยาแล้ว
เราคงต้องเป็นแฟนกัน
ลองเพลงฮันมรการ ปักตาแดงแดง
แม่จอยหิวหลอบเด็กเลยลูกเออสั่น แม่ต้องมาล่องเลยค่ะ
ใช่
ใส่เราเจ้าของใส่บ่คืออย่าไปใส่
นี่ โอเคค่ะพี่หญิง
เออ หญิง
หนุ่มมากกับผิงนะคะ ไทย
หืม
ไม่ต่ออะไร
ไม่หยัง
หนูลืมเตรียมมา
เริ่มเตรียมมาก
ไม่ถึงอีหยัง
หนูลืมเตรียมมาหนูตอบอะไร
คืออีหยัง
มึงหันนะหนูกำลังติดต่อหนูลืมเตรียมมา
ลืมมุก
เออลืมเตรียมเออ
อืม
บ่เก็ตบ่เก็ตน้องเลย
ต่อไปได้ของมึงอ่ะ
เด็ดน้องเลย
โอ้บอกเป็นปอบเป็นคนหูใจเลยวะ
เบอร์ก็เป็นคนหูใจจริงหรือเปล่า
อืม
โอ้ตัวปอบหรือเปล่า
อย่าเอาไปใส่พอแล้วพี่
<laughs> เราเริ่มหายแล้วเด้อ
อืม
แอดทีมหายแล้วได้ กินก่อน เอามากินติกินที่หลัง
แบบเลย
ละลายไปเหรอ
นักหัวเลยค่ะนี่เวลามาตรงนั้น
ว่าเราเพื่อน อร่อยดีอ่ะ
มีประโยชน์
เฮ้ย
รีวิวกระเป๋ายังไม่พอด้วยค่ะ
เรารีวิวละ
เออมีนี่อีกอ่ะ
อันนี้อันนี้ของ พี พี เอฟ ซี ให้ก็สามารถใส่ได้คือกัน
อย่าห้ามนะอย่าห้ามใส่เลย
ว่าจะไป
อย่าห้าม
ใส่เลย
ใจ
ใส่เลย
สามารถใส่กระเป๋าเงินของพี่ พี พี พีแอดบีได้ได้ค่ะ เอามาลองใส่เบิ้ง
ใส่เลยบ่มีหรอก
แอดบีไม่ใช่เสือสีหยัง
ใส่เสื้อสีดำค่ะมือนี้
แต่เมื่อวานเนี่ย
มือวันใส่เสื้อสีเทาตัวค่ะ
<laughs>
ไปทำหาอัน
เอาเสื้อเทา
เสื้อสีเทาด้วยค่ะ
ไปทำหาหน่อย
นี่หนูมากับพี่หญิงขอบคุณค่ะพี่หญิง
ไม่หญิงไม่หญิง
พี่หญิงหนีบหูหนู
เอา
หนีบหูหนูแม่ หนูมากับพี่หญิงก็จังสิล่ะค่ะ
โหนี่หู อ้าวหูนี่
บ่ได้เลยค่ะช่วงนี้
อย่าปวนนะ
เอออย่าอย่าอย่าค่ะ บ่ได้เลย อ่ะกินไปค่ะพี่หญิง เริ่มหิวอีกแล้วค่ะหิวต้องมากินค่ะอยู่
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวผมสิเอา
หูนี้เอาหูนี้ไง เริ่มเริ่มแบบว่าสวยนี่หมดแล้ว
นี่ค่ะเป็น พี เอส บี เลย อันนี้เป็น พี เอส ปอยค่ะนี่นี่เห็นบอก
เมื่อนี้ใส่เสื้อสีดำนะคะ
นี่ค่ะ
มื้อนี้ใส่เสื้อสีดำนะคะไผถามหาอันเสื้อสีเทาเห็นไหม
เวลาเรากินเวลาเรากินไอศครีมนะคะเรากินกับ
พี่หญิงพนแมน
เรากินกับถั่วดินนี่จะอร่อยมากเลย
อีหยังบอกอีหยังก่อ
ถั่วดินคืออะไรเหรอ
อีหยังก่อเพิ่นว่าอีหยังก่อนะมันแก้วนะเพิ่นว่าอีหยังก่อ
มันเทา
เออ
โอ้ยอยากกินอ่ะ
อร่อย หมดแล้วเหรอคะ เสียดายอ่ะ
มันเป็นสองถ้วยสุดท้ายค่ะ
แป้ง
ต้องมาลองเบิ่งบ่คันซั่นนี่บ่เบิดเด้นี่
นี่ให้เพิ่นเบิ่งถ้วยแรกหมดแล้ว
ขนาดถ้วยแรกเด้นี่ค่ะเบิ่งเพราะว่าพวกที่เฮาเป็นคนมัก
ถ้าปกติมาไล่ถอยอันติดนี่ถอยนี่เบอร์ทอนไล่ถอย
เบอร์
เพราะว่าพวกที่เฮานี่เป็นคนมักหวานชีวิตขาดหวานบ่ได้แล้วก็ชีวิตก็ขาด
เลยนะครับนี่
เอฟ ซี บ่ได้ ต้องมี เอฟ ซี อยู่นำข้างๆ
มือนี้เราขึ้นมาวะ <laughs> มือนี้เรามาวะ
อีหล่าคือบ่กินบ่แม่นค่ะหนูอิ่มมื้อแม่หนูฝากอันนั้นเขามากับ
เข้ากับอิมด้วยกัน
ไก่สองตัวมาให้พี่แอดมินตัวหนึ่งหนูตัวหนึ่ง
แล้วก็เลยเอามาให้
ก็คืออันเอามาให้แอดมินแล้วตัวนึง
บ่ค่ะหนูกินเอง
<laughs> กินเองสองโตเงินไหล
แมนอุ้ยขอบคุณกุหลาบค่ะ
ตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
ไก่อันกินซุปคือกินดิบ
บอกไม่ดูอย่างนะ
ตัวกินดิ
อุ้ยบอกไปเลย
อย่างนะ บอกจะหามาอย่างนะ
กินไก่แซ่บบ่
อ๋อ
ไก่แซ่บบ่ บอกไปเลยบอกไปเลย
อีหลาคือเว้าหนาหักแต่อุ้ยขอบคุณค่ะขนาดเว้าได้นี่โอ้
<laughs> มันนี่เราเป็นยัง
เหมือนแล้ว สุดอะ
ขนาดเว้าได้นี่
เราบอกทิชชู่มาเนี่ยมันนี่มันไม่ได้ชู่ของตัวเอง
พวกที่สูมาเอง ผีเคยสึกมาได้ อุ้ยอยากสิ แต่มึงหนาวอยู่ พกที่ซื้อ
อย่ามากันหัว
อุ้ยขอบคุณสำหรับอ่าส้มตำค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้หนูจะเอาเก้าอี้มื้อเฮือนนำ
ของร้านเพื่อนเพื่อนเหลียวบนสองเทือแล้วเนี่ย
อะอ๋อ แต่ของร้าน เก่งใจ
แสดงว่าเพื่อนมักสีชมพูด้วยนี่เบิงกระติกหน้าเพื่อนมาสีชมพู
ตรงมาร้านนี้ค่ะไผมักสีชมพูหัน
ไม่แต่กระติกน้ำเป็นสีชมพูนะ
เพิ่นว่าอีหลายับให้อ้ายเขากล่องน้ำเนี่ยอ้ายมามาอยู่ข้างหลัง
เขาแล้ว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  เอ้า
โอ้สงสารน้องสักแสบ
พี่หญิงมื้อนี้พี่หญิงไปตีแบดมาเป็นจังไหนคะ
หญิง หญิง
ก็ได้อยู่
มันจะน่าจะแสบกับมัน
พี่หญิงอย่าให้จังสั้นเพิ่นสิฮู้ อ่ะพี่หญิงเอาใส่กระเป๋าเงินเงินนะ
บอยมาไรป่วยเพิ่น
บ่ห้าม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 เอาใส่เลยเอา
บ่ต้องห้ามดอก เดี๋ยวมือเงิน
เพิ่นเหลียวเบิ่งสองเทื่อแล้วเด้
เอาเอาบ่ค่ะขึ้นขึ้นขึ้น
เจ้าของร้านเพิ่นเหลียวเบิ่งสองเทื่อแล้ว โอ้ล่ม
อ้ายสิสิงน้องแล้วเอา อย่าว่าจังสั่นหนูยาก
เอาเอาเนี่ย
ตะกี้เราเป็นอุ้ยมันสิงหาเก้าอี้ของเพิ่น พี่หญิง
ผู้นี้ก็อยู่ของเพิ่นปนันศิลักษ์เขาอยู่ดิ
เอาเตือนว่าเมื่อมันหักเสียจังไดเนาะค่ะ
อ๋อ
เออ
อ๋อคิดไปเพื่อบอลมาคนมานั่งกินต่อ
คิดฮอดขึ้นฮอดด้วยกันเลยค่ะ
ขึ้นหอดไหม
ขึ้นฮอด ขึ้นฮอด วี เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนอุ้ยสามร้อยสิบสามคนบันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีสำหรับทุกคนเนาะค่ะ มาบ่ท่านเป็นบ่คะกระเป๋าแบบนี้ หมูปิยฉัตรซื้อให้กงผมแบบนี้ร้านพี่แอดมินเลย
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวต่อไปก็จะมีกระเป๋าแบบนี้ให้กันร้านแอดมินนะ
อะไรนะ อะไรนะ
ต่อไป
ฮะ
ไม่ไม่อันนี้เขาเอิ้นว่าอย่างนะ
กองผม
กล้องผม
กงผม
กล้องผม กล้องผมก็คือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า camera hair
แมนคอมเมล่าแห้ง
กล้องผม
กงผม
camera hair
กงผมแบบนี้
นับได้ปะ
อัน กงผมแบบนี้ถ้าไปอ่า ซี เอฟ ยู ร้านพี่แอดมินเท่าไหร่นี่คะ
อะไรนะ
แบบนี้เพิ่นถาม
ร้อยห้าสิบเท่านั้น
ร้อยห้าสิบเอง
ฮะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
เอา
ใส่อยู่ค่ะ
เอาหนูตีแบตบ่รู้จักเทื่อ
แม่น
แม่น
เอา
ไม่ไม่ถึงว่าที่คาดผมมารุด
บ่ผมหนูนี่บ่หลุดออกจาก
โอ้ยเราโบบะ
เขาค้าเดี๋ยววะโบบะครับ
มือนี่โบบะครับ
มื่อนี้พลังเราหลายแล้วนอนเต็มเลยนี่โป๊ะบะโบ๊ะ
บ่ค่ะบ่เคยนอน <laughs>
เข้ามาเลยเนาะ
เดี๋ยว
บ่หนูใครเฮ็ดงาน
เอาง่ายๆ
งานยัง
งานอาจารย์สั่ง
นะอาจารย์ซัง
เออ
เป็นอย่างเจ้าของไปเรียนหนังสือเจ้าของบรูโลแอดบี
เอ้าหนูลืมไปกระเป๋านี่มีสิบเวลาเขาเอาของอีหยังเมื่อแบบ
มีสิบแสดงว่าต้องแบบบอยคอย เขามีสิบกันแน่เขาสิบกัน
เออเราเปลี่ยนกันเลย
เจ็ดตังค่ะ
อุ๊ย
อ๋อ
เท่าไหร่คะ
เห็นบ่นี่
หกสิบ
สวัสดีทุกๆคนค่ะ อุ๊ยสวัสดี
มีแต่คนมีเงินเหรอ
เราเงินนี่นี่
สามร้อยสี่สิบสามคนค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วกะกดไลค์กดแชร์
ใช่ไปใส่
แชร์ไป ไปให้ทุกคนมาเบิง
บไปเบาๆนะ
สวัสดีตอนเด็กค่ะ สวัสดีค่ะ กระเป๋าน่ารักบ่คะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ของผมน่ารักบ่คะร้านพี่แอดมินเลยค่ะ
อืม
นี่แบบไปเลย
ของผมนี่บ่ได้ใส่แค่สภาพวิทยาศาสตร์ค่ะ อ่า พี่หญิงก็ใส่ได้ค่ะ
พี่หญิง
ใส่
พี่หญิง
ใช่บ่เป็นใช่บ่
บอกบอกลำแนร้านนั้นมีหลายมีขายหลายอย่างเด้อ
เออมีขายหลายอย่างบอกคนแน่
มีขายหลายอย่างเด้อเบียร์ชัด
แม่นร้านนี้มีขายหลายอย่างเลยค่ะ
สักกระเบือจะเรือรบครับผม
แมน
บอกไปพี่หญิงมีอย่างแน่
อ่ามีอัน
คาเมล่าแฮร์
มี มีดโกนหนวดอ่า
เอ้ยมัน
แหนบถอนขนเอาบ่มีบ่มีนะบ่มีบ่มี
บ่มีบ่มี
อ่า
บอกไปเลยค่ะพี่หญิง
บอกไปเลย
กูจำผู้กำกับ
โอ้บ่มักจริตหลาย
ถ้ากันเลยบ่เฮ็ด
เหตุ <laughs> บอกไปเลยค่ะพี่หญิง
อ่ะ สิมีกิฟอ่ะกิฟน้องที่น้องเคยอันนั้น
อืมกีบ กีบที่แบบติดน้ำผมนี่
เจ้าหญิงเออ
อืม กีบ
เหมือนยางมัดผม
ยางมัดผม อันนี้บ่แม่นเด้
เป็นต้น หลายโอ้มีหลายอย่างครับมีหลายอย่าง
แต่ถ้า แต่จากใดก็มีคือกัน
อ่ะเป็นแบบ
แต่ถ้าอยากได้มีคือกันมันดังกุ้ง
นี่กัน
อ่า
กิ้งกุ้งกิ้ง
เลิศกูมัก
<laughs> มันดังกุ้งกิ้งแบบนี้เห็นบ่ได้ยินมันบอกคะได้ยิน โอเคค่ะ สามารถสั่งในราคาที่ร้านเปียนมิน
แล้วเป็นยัง
บอกไปค่ะพี่หญิงมีอีหยังอีกแน่ วีผมก่อน
นี่
<laughs>
เอาเออมีหวีมีหวีมีหวี
นี่หวี
มีตังหูมีตังหู
เอา
มีตังหูบอกไปบอกไป
ต่างหูต่างหู
ไม่คือเอาง่ายๆเป็นของแฟชั่นทั่วไปแหล้วครับเป็นของแฟชั่นที่แบบ
แมนอยากได้หยัง
เป็น gift shop
ลิปสติก
มักอืมสั้นๆแบบ
เล็ก
ลิปสติกเขายังบ่มี
คล้ายๆ
ขั้นอยาก
คล้ายๆพะนะคล้ายๆร้าน gift shop
ใช่เป็น gift shop
ใช่ใช่ใช่ครับ
วันนี้เราเป็นอย่างวะ
แล้วเป็นอย่างแล้วมาเต็ม
มันมาเต็มครับ
อีลาก็ดีแท้บ่แม่นดีเด้ค่ะ
ไม่อยากของเราอะ
ต้องไปมันเดิก
บอกไปเลยค่ะพี่หญิง
เบิ่งหน้าเพื่อนหญิงก่อน
พี่หญิงหวีผม
ให้กูบอกยังอีกอ่ะ
พี่หญิงหวีผมค่ะ
มีผมไผ่
หวี หวีผมจากของเองค่ะ <laughs> อ๋อหวีผมหนูหวีผมหนูอ๋อค่ะพี่หญิง
มีผมหนู
พี่หญิง ผมหนูอยู่หวีผมจากของเองก่อน <laughs> เพื่อนว่าพี่วิวบอกว่า แอดต้องจ่ายค่าพรีเซนเตอร์แล้ว
คือ
แอบเก็บเงินก็เติม
คือแอนอยากจะบอกว่าตอนแรก
เพื่อนว่าอีลาหาลิปสติกให้พี่หญิงแน่ได้เลยค่ะพี่หญิงบอกก็ไปเลย
พี่หญิง บอก
ร้านพี่แอดมินก็มี
แม่ลิปสติกมี
ลิปสติกแล้วเหรอ
มี
มีแล้วลิปสติกมีแล้ว
มีละ
มีเมื่อมีเมื่อกี้เลย
บอกไปเลยอะพี่หญิงค่ะ
พี่หญิงต้องนะ
ค่ะ
อย่าว่า
จัดให้ค่ะมุนนี่อ่ะท่าไปเลยค่ะพี่หญิง
อุ้ยมีปีเตอร์
เอามือเองสิ
แต่ใครอยู่คนยาก เอามี
อีหยัง
ปีเตอร์
อีหยัง
ไปแล้วโอ้บ่มีหยังบ่มีหยังไปแล้ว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 
เอาบ่ค่ะบอแม่งกระสาบซื่อๆ
เออแม่งกระสาบปกติฉันจะฉาบปกติก็กินละ
บริยานเสียแก อืม
ปกติหันยิบกิน
แมนมันนี่อิ่มไง
คะแลแม่งกระสาบบอกไปแล้วพี่ยิงพี่ยิงกลัวกินนั่น
เพลงอะไรนะที่มันร้อง ฉันชอบกินแมลง
บอกไปเลยค่ะพี่ยิงพี่ยิงมักขัวกินแม่งกระสาบ
มาโผล่กิน
เขาจะปิดร้านแล้วนี่
พ่อจอดรถไว้ใส่ ไปสิยางไปส่งไล่ไปน้ำไปสิยางไปส่ง
สวัสดีค่ะสามร้อยหกสิบเอ็ดคน สวัสดีค่ะ มึงนี่ล่ะค่ะ มึงนี่ล่ะมึงที่หลักเบิงเบิงกระเป๋าเห็นบ่ หลานหลานพี่อุ้ยอุ้ยมันให้รถตุกตุก
อุ้ยมาถ่ายรถตุ๊กตุ๊ก ถ่ายรถตุ๊กตุ๊กสิ
แม่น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 
อุ้ยอุ้ยขอบคุณค่ะ
มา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 นั่นรถตุกตุกรถตุกตุกนี่นี่นี่เบิงเบิงเบิงเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ย นั่นมีรถเมื่อแล้วมีรถเมื่อแล้ว
นี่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 รถตุกตุกมามา
เฮ้ย ไหนอุ้ยรถตุ๊กขอบคุณค่ะ
เห็นรถตุกตุกบ่นี่น่ะ
ใส่
นี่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 
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอ้
ขอบคุณ
ค่ะ
ยฉันมันหน่อยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะยังยังบอกกูเศร้าอีกยัง
ค่ะก็บ่อยากว่าไปเลยแม่งกระสาบเออแม่นค่ะแม่งกระสาบ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ เดี๋ยวจะมาพอกันใหม่เนาะค่ะอุ้ยสามร้อย
หอมปากหอมคอเนาะ
แมน
ฟาดไหลครั้งแรก
มีหยังสิให้อีกอยู่บ่เนี่ย
เสือ
มีหยังอีกอยู่บ่เนี่ยค่ะ
มีอย่างแจกอีกปะคะ
สี่ร้อยแล้วอ่ะ
เออ บอกแล้วมา นี่เด้อ
อุ๊ยซาไทยมาแล้วค่ะมา
สิปิดอะไรแล้วเด้อค่ะหาหน้าที่
กำลังสิปิดไลฟ์ได้ค่ะหานาที
อยากส่งหยังก็ส่งมาค่ะ
อยากส่งหยังก็ส่งมาเลยค่ะตอนนี้
บอกไปบอกไปบอกไป
เขาอย่าลืมเขาอย่าลืมมาวันเสาร์วันเสาร์
เพียง
ร้านกิฟต์ช็อปเขาจะเปิดแล้ว
แมน วันเสาร์นี่
วันเสาร์นี้ร้านกิฟช็อปสิเปิดอีกเนาะค่ะ
เออ P พี ทู บี พี ทู บี จะเปิดแล้ว
พี ทู บี ค่ะ
แมน
อุ๊ย เสาร์นี้เด้อค่ะเสาร์นี้
ซื้อนี่
ย้ำเสาร์นี้เท่านั้นค่ะ
เสาร์หน้าบ่มีแล้ว
เสาร์หน้าก็มีอีก
ฮะ
เสาร์นี้เท่านั้นค่ะเสาร์หน้าบ่มีแล้ว
มันสิมีเสาร์นี้มีอี
พี ทู บี
พีทู
หยังเนี่ยคะ
บีไง
ปอยพิมพ์บีไงก็พีทู
เออ ก็ P สองตัวไง
บี
คือบ่อัน พี ทู บี แทนที่จะแบบ B ก็ ทู พี
อุ๊ยหัวใจมาอีกละขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมีหยังสิให้บ่คะตอนนี้เพราะว่า
บ่ดีก็บอก บีทู พี
เออ
นี่หนูกระเป๋าพร้อมเปิดฮับเสมอค่ะนี่นี่นี่
ไม่เปลี่ยนเป็นอายุไง
เปิดเอาไส้มาบอกเปิดส่งขวัญมาเลย
เปิดเอาใส่มาเลยค่ะ อันนี้มีทิชชู่แน่ด้วยค่ะเพราะว่าเตรียมมาเอง มันลายอยู่เงื่อน <laughs> โอ้ย
โอ้นี่สวยละ
อุ๊ยส่งแมวมากขอบคุณค่ะส่งยาดมมาอีกโอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยน้องแมวหาตัวอุ้ยหนูมักแมวแห้ง
เออ ทู พี บี
แล้วยังบ่เศร้ากับซื้อร้านเขาอยู่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ทู พี บี ทู พี บี
อุ้ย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 กุหลาบกุหลาบเบิ่ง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 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กุหลาบอุ้ยขอบคุณค่ะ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 ขอบ
อุ้ย
พอพอพอ
ยังยังบอกว่า
พ่อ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 
เอา
มือนี่
กูก็แชร์แล้ว
มือนี่เฮากับสิพ่อจบไลฟ์เท่านี้เนาะค่ะเนาะ
จะปอบไปหาน้อง
ไขคอ
แต่ว่าอย่าลืมเด้ค่ะว่ามืออื่นเอ้ยว่ามือวันเสาร์นี่ร้านรับคนละครึ่งบ่คะเพิ่นว่า
แล้วก็เรื่อง
บอบอบอให้แต่ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษไปทำเนียบรัฐบาลก่อนด้วยค่ะว่าเพิ่นหายบ่นอ
โทรไปหาอันนั้นนะ
ฮะ
โทรไปหาอ่า
เออเข้ามาบอกดีกว่า แถวนี้ไกลกล่องปากพอ
ร้าน ร้านร้านเพิ่นบ่ทันรับเนาะค่ะยังบ่ทันเปิดเพราะว่าร้านยังเป็นร้านน้อยๆถ้าสิแบบให้ร้านใหญ่ๆหั่นเราก็ต้องมาอุดหนุนซอยกันเด้ค่ะ แม่นพี่หญิงมานี่แน่ค่ะ
พี่หญิงคะบอกล่าอะไรเร็วๆบอกล่าอะไรเร็ว
พี่หญิงมานี่นะ ถามพี่หญิงดูก็ได้ค่ะ บอกไปแล้วพี่หญิง
ตอนนี้ล่ะจะบอกร้านแล้วเร็วแล้ว
วันเสาร์นี้ บอกเพิ่น
ครับวันเสาร์นี้ก็
เฮ้ยพี่หญิงอย่าเฮ็ดเสียงแบบนั้น บอกเพิ่นไปเลยพี่หญิงเปิดเผยตัวตนไปเลย พี่หญิง
พี่หญิง
เอาวันเสาร์นี้นะครับก็จะมีอ่านี่แหละถ้าเบิ่งร้านอ่า
ค่ะ
พี ทู บี นะครับผมไลฟ์สด อ่าสามตัวโต๊ดเพิ่น
ร้านต้น
เอ้ย
อันนี้เป็นสองตัวล่างก็ได้ค่ะ
รอยเอฟ ซี ยังผูกผม
เออ โอเคเนาะวันนี้กระดึกแล้ววันนี้ขอบขอบคุณทุกคนที่เขามาเบิงด้วยค่ะ
ครับ อ่าแมนแมนแมนขอ แมน
แม่นค่ะ
บ่คือว่าสิมีคนมาเบิง
ขอตัวกลับก่อนครับผม
ค่ะผมวันนี้ข้าวกินข้าวกินตำบักฮุงกินของหวานกินอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะกะสิได้แยกย้ายกันเนาะวันนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีอีหยัง
อย่าลืมนะคะเสาร์นี้เสาร์นี้นะคะเนาะก็สิมีการไล่ อุ้ยพี่หญิง
พี่หญิงยางหนีแล้วพี่หญิง พี่หญิงบ่ไหวจะเคลียร์แล้ว โอเคค่ะงานกะขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เขามาเบิงเนาะสามร้อยสามสิบเก้าคน
ไปแล้ว
ขอบคุณนะคะ